นางฟ้าลาเวนเดอร์ศรีริต้าเจนเซ่นสอนน้องกวินเป็นผู้ให้ ชวนทำบุญผ่านกวินฟาวเดชั่นนำรายได้ทั้งหมดช่วยเหลือเรื่องการศึกษา สมฉายานางฟ้าแห่งทุ่งลาเวนเดอร์สำหรับคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่นที่นอกจากคุณสามีกรณรงค์เดชจะอวยยศยกให้เป็นสุดยอดศรีภรรยาและศรีสะใภ้ทำหน้าที่ดูแลสามีและครอบครัวเป็นอย่างดีแล้วหน้าที่การเป็นคุณแม่ดูแลน้องกวินลูกชายสุดที่รักวัยหนึ่งขวบครึ่งศรีริต้าก็ทุ่มเทเต็มที่สุดพลังเช่นกันจนตอนนี้ลูกชายใช้แววความน่ารักกลายเป็นซุปตาตัวน้อยตามรอยคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยล่าสุดกรณรงค์เดชและศรีริต้าตั้งใจเลี้ยงน้องกวินให้เป็นเด็กอยู่ง่ายกินง่ายพร้อมอยากปลูกฝังให้น้องกวินได้รู้จักการแบ่งปันและการเป็นผู้ให้ด้วยการนำเสื้อผ้าของใช้ของน้องกวินที่ไม่ได้ใช้แล้วมาแบ่งปันและส่งต่อความสุขผ่านทาง ไอ จี กวินฟาวเดชั่นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายไปมอบให้การกุศลเพื่อช่วยเหลือเรื่องการศึกษาซึ่งที่ผ่านมาทางกรและศรีริต้าได้ไปมอบเป็นทุนการศึกษากวินฟาวเดชั่นให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ตามมูลนิธิต่างๆและโรงเรียนที่ขาดแคลนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดทางกรและศรีริต้าได้พาน้องกวินไปร่วมเป็นผู้ให้ด้วยการไปมอบของเล่นและทุนการศึกษาที่ได้จากการร่วมส่งต่อและแบ่งปันให้กับพี่ๆที่มูลนิธิสันติสุขท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความสุขของผู้ให้และผู้รับ โดยกรและศรีริต้าได้โพสต์เผยถึงความรู้สึกและความตั้งใจว่าหนึ่งวันดีๆการให้และการแบ่งปันคือสิ่งที่ผมอยากสอนกวินวันนี้เรามามอบของเล่นและทุนการศึกษาให้กับน้องๆขออนุโมทนาสาธุทุกคนที่ร่วมทำบุญกับเราผ่านทาง ไอ จี กวินฟาวเดชั่นที่เรานำเสื้อผ้าของใช้มาส่งมอบความสุขโดยรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและทางครอบครัวเราร่วมสมทบทุนเพิ่มเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเสื้อผ้ามาให้กวินรีวิวด้วยนะครับ